และนี่ครับคือยูโพวิวนะครับอาหารเสริมรบำรุงสายตาที่ตอนนี้นะครับดังที่สุดในประเทศไทยแล้วครับนี่คือรถนสองนะครับจำนวน2 0 0หมนกล่องที่มีทุกคนรอจัดเรียบร้อยแล้วครับ หลายคนถามเข้ามาว่าทําไมถึงขายดีขนาดนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องของสรรพคุณนะครับหรือสารสกัดที่อยู่ในนี้นะครับหเม็ดหนึ่งพมิลลิกรัมเนี่ยอัดแน่นมากๆที่สําคัญครับเขามีสิทธิบัตรนะครับจากทีอเมริกาคือออฟตินลูสครับคือสารสกัดลูทีนเข้มข้นจากดอกดาวเรืองนะครับซึ่งไม่มีการแต่งบรุกรรมใดเลยและตรงนี้แหละครับเป็นจุดขายให้รทายสาคัญของยูโพ v วิวครับการทานเข้าไปนะครับไม่มีผลต่อร่างกายเพราะว่าทุกอย่างขับออกได้ทั้งหมดเลยครับและจะบอกว่าเพียงแค่หนึ่งเม็ดของคุณนะครับน และตอนนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าคุณรีบเป็นตัวแทนนะครับคุณมีโอกาสรวยก่อนและคุณจะเป็นคนโชคดีมากๆที่ได้มาขายอยู่พรมิวตรงนี้นะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อที่ช่องทางตรงนี้ได้เลยครับ